สวัสดีครับไม่ได้พบกันสนานวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะประกาศว่าในที่สุดผมก็สอบผ่าน My Forex Funds Evaluation Phase 2 อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โดยในครั้งนี้คือพอร์ต 10,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ครั้งแรกที่สอบผ่านก็คือเมื่อปีที่แล้วเป็นพอร์ต 5,000 ดอลลาร์ แล้วก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้เกิน 10 วันก็ปลิวโดนบิตคอยน์กระชากอย่างรุนแรง โดน slippage ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์และบทเรียนเนาะก็ตำแหน่งไม่สิต้องบอกว่าตำแหน่งที่ผมเปิดได้พอดิบพอดีเนี่ยก็คือบริเวณใกล้เส้น SMA 200 ไอ้เหลืองๆเนี่ยครับ SMA 200 ก็คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมเข้า sell เลยนะ แล้วก็เผอิญว่าตอนนั้นเนี่ย method ที่ผมใช้คือผมจะรอให้แท่งเทียน มันเข้าใกล้หรือแตะเส้น SMA 200 หรืออย่างน้อยก็เข้าใกล้มากที่สุดอะแล้วค่อยเปิด position โดยตอนที่ผมเปิด sell ได้ตำแหน่งนี้เนี่ยมันลงไปพอสมควรละประมาณนี้ ผมเห็นว่าอยู่ในโซนกำไรละเราก็เลยดึง stop loss ลงมาต่ำกว่าไม้ sell คือตอนแรกอะทำใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวพอเรามาเปิดดูอีกรอบมันก็น่าจะชน stop loss แต่มีกำไรอะก็ประมาณนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสคือแบบชิล ผลปรากฏว่าหลังจากเปิด sell เลื่อน stop loss เสร็จปุ๊บเราก็ไปหลั่นล้าชิลทานข้าวเล่นฟิตเนสก่อนนะเราค่อยทานข้าว <laughs> แล้วก็ซื้อของแล้วกลับมาดูใหม่ปุ๊บปรากฏว่าโอ้มันหล่นมาถึงตรงนี้และยังคงหล่นต่อไป ครับ ก็ถ้า position นี้ถูกเปิดทิ้งไว้ก็คงจะมากกว่า 1,426 ดอลลาร์ครับแต่ จะเปิดทิ้งไว้ทำไมล่ะในเมื่อจำนวนมันถึงแล้วอะเราผ่านได้แล้วก็ผ่านสิก็รีบๆผ่านสินั่นแหละคือถามว่ารีบไหมไม่รีบ ไม่รีบ ไม่รีบกับผีดิคืออ่ะก็เคยแดงมาเยอะพอสมควรอ่ะ เคยแดงเคยหล่นไปจนถึงประมาณ 9,300 ดอลมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาที่หมื่นแล้วก็ผ่านด้วยไม้นี้ ถามว่าจำเป็นต้องไม้หนักไหมไม่จำเป็นครับแล้ว US 30 ผมก็เคยลงตั้งแต่ 1-5 หลอตมาเรียบมาก่อนแล้วเนาะเคยลง 1-5 หลอตมาก่อน แล้วคุมความเสี่ยงดีๆเนาะไม่ได้หมายความว่าต้องเล่นไม้หนักแต่บังเอิญว่ากำไรมันหนักมาพอดีมันกำไรมันพาผ่านพอดีครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตรงนี้ก็มีปุ่มอัปเกรดขึ้นมาละแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เรา ดีดมาขนาดนี้โอ้โหไปกินตัวไหนมาดีดขนาดนี้ก็นั่นแหละครับ Evaluation Phase 2 ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยเขาจะเอากำไรแค่5เหรียญนี่แบบเอามาทำไมตั้งเยอะแยะ 1,426 ดอล เนาะ <laughs> ก็โอเคละครับ Win Rate ก็ ค่อนข้างเป็นเลข อัปมงคลนิดหน่อยสำหรับคนจีนและญี่ปุ่นเนาะแต่อันนี้ก็ขำๆ เอาละเดี๋ยวเราลองไป อัปเกรดกันเลย โอ้โอเค มีแจ้งเตือนอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองไปดู ฟุบโอเคครับมีอีเมลแจ้งเข้ามาละ เดี๋ยว จากที่แจ้งเตือนก็ไม่มีอะไรมาก เขาก็บอกว่าพอร์ต ก่อนหน้านี้พอร์ตเฟส1ก็อัปเกรดเป็นเฟส2เฟส2ก็อัปเกรดผ่านแล้วเป็น profit target reach ละเราไปเปิดอีเมลดูก็ตามนั้นแหละครับCongratulations วรวงศ์พัฒนาวงศ์ you made it. It is our pleasure to present you with the credential to your live account. โอ้เย่ได้แล้วได้ live account แล้วเย่ <laughs> ก็บางที่ก็เรียกว่า real account บางที่ก็เรียก live account แต่ก็คือพอร์ตจริงนั่นแหละครับ ก็ จากตรงนี้ เราก็ ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะต้องรักษาพอร์ตนี้ ให้อยู่ในโซนกำไรได้เกิน 30 วัน เพื่อจะได้ถอนเงินครั้งแรกจริงๆกับเขาสักทีเนาะ ก็ตามนั้นแหละครับ ส่วนเรื่อง KYC อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ KYC ตัวเดียวกันกับปีที่แล้วได้หรือเปล่า เพราะปีที่แล้วก็เคยสอบผ่านแล้วก็ KYC ผ่านไปแล้วเนาะ อุ้ยเกือบไปละเกือบไปละแหม <laughs> อันนี้ก็ บัญชีจริง <laughs> ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ฟังผมบ่นมาซะตั้งนาน ก็สำหรับทุกท่านที่กำลัง ตั้งใจพยายามสอบอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและหวังว่า จะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็ขอให้สอบผ่านไวๆถอนกันเยอะๆ แล้วพบกันใหม่ในบัญชีจริง ไม่สิ แล้วพบกันใหม่ตอนถอนเงินดีกว่าครับ สวัสดีครับ